สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุมาพบพ้อกับพี่น้องยามมื้อแลงพี่น้อง คาวแลงเนาะครับ 5 โมงกว่าแล้ว พระตีกลอง ตีกลองแลงนะครับเนาะ หว่างหนึ่งหั้น มื้อนี้พ่อใหญ่นุตัดต้นบักกระเจี๊ยบออกครับพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดเตรียมพื้น เตรียมดินนะครับ ตากดิน ว่าจะปลูกผักอย่างอื่นครับ เพราะว่ามันถ้าปล่อยไว้มันก็สิบังครับ เฮ็ดให้เกิดฮ่มเนาะ มันสิหงำแปลงผักครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็เลยตัดออกนะครับ แล้วก็เก็บหน่อยๆ มัน มื้อแลงสิต้มกินลวกกินกับแจ่วบักพริกดิบนะครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ ข้างบักบวบ พ่อใหญ่นุกะแปนจังปางแล้วนะครับพี่น้อง ข้างบักบวบ พ่อใหญ่นุกะฮื้อแล้วนะครับ ด้านล่างกะกำลังขุดดินครับ ขุดดินตากแดดนะครับ ที่ปลูกผักกระจ้อนครับ หรือว่าผักกวางตุ้งนะครับ ผักกวางตุ้งดอกครับ เพราะว่ามันกะปลายฤดูฝนนะครับ ต้นฤดูหนาว ตอนนี้ก็พอดีครับ เดือนตุลานะครับเนาะ เดือนตุลา เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับพี่น้อง แฮง ตอนเช้ามาครับ ก็ฝนตกริน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เซา ทั้งแฮงทั้งค่อยพี่น้อง เฮ็ดให้ดินเละพี่น้อง ดินที่พ่อใหญ่นุขุดไว้นั่น ใส่รองเท้าบูทลงไปนั่น เละครับ ก็เลยสิต้องปล่อยให้ดินเขาแห้งเหือดแห้งจัก 2-3 มื้อนะครับ คันฝนบ่ตกลงมาอีก ตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่พี่น้อง ยังครึ้มอยู่ มื้อแลงพ่อใหญ่นุก็สิได้กินกระเจี๊ยบสดๆ นะครับ ขายดีพี่น้อง กระเจี๊ยบขายดี เพราะว่าหนึ่ง เฮาตัดสดๆ แล้วก็บ่ได้ฉีดยานะครับเนาะ แล้วก็สด ซื้ออยู่ตลาดเนาะครับ ส่วนเขาสิออกจากสวน เขาสิไปตลาด บ่อนขายส่งครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็สิเอารับมาส่งมาขายต่ออีกพี่น้อง หลายมื้อครับ แต่ของเฮานี่ตัดสดๆ นะครับ รสชาติความแซ่บก็ต่างกันนะครับพี่น้องเนาะ หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาบ่ได้ฉีดยานะครับ เอาไปขายเขาเจ้าก็มักซื้อนะครับ ตอนแรกพ่อใหญ่นุก็ว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิขายได้ ซั่นว่า ขายบ่ได้ก็สิกินเนาะครับพี่น้อง เอาไปมาพอเขาเจ้าฮู้ว่ามีเท่านั้นล่ะครับ ผู้นั้นก็สั่ง ผู้นี้ก็สั่ง พ่อใหญ่นุขายบ่แพงพี่น้อง 20 บาทครับ ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอก 20 บาทเนาะ อันนี้มันหน่วยน้อย เพราะว่าพ่อใหญ่นุตัดต้นมันนะครับ ตัดต้นเขาถิ่ม ก็เลยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็เอานะครับ อันนี้ก็น้อยอยู่เนาะพี่น้อง ปกติแล้วก็สิใหญ่กว่านี้ขึ้นไปนะครับ กระเจี๊ยบเขียวครับ เขาเจ้าไปพ้อความรู้ใหม่ว่าสามารถรักษาโรคกระเพาะ เคลือบกระเพาะนะครับพี่น้อง รักษาได้หลายอย่างว่าซั่นว่านี่ นี่เขาเจ้าก็เลยนิยมกินกันนะครับ บางคนก็สิเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆ ครับ ประมาณนี้เนาะ แช่ในน้ำร้อนครับ แล้วก็กินน้ำมัน กินน้ำร้อนที่เฮาใส่กระเจี๊ยบเขียวนั่น แล้วบัดนั้นก็กินน้ำมันเบิดแล้วก็เคี้ยวกินกระเจี๊ยบนะครับ กินเลยนะครับพี่น้อง นั่นล่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็มาตัดต้นกระเจี๊ยบถิ่มนะครับ เพื่อเตรียมดินนะครับ เพราะว่ามันบังหนานผักแปลงผักเฮานะครับ เฮาปลูกผักมันก็สิเฮ็ดให้ผักเฮาบ่ได้รับแสงเต็มที่นะครับพี่น้อง ก็เลยตัดถิ่มครับ ข้าวแลง ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดพี่น้อง อาจสิมัวๆ เนาะครับ เพราะว่าเป็นยามมื้อแลงครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่นุก็ขอจบส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่นุ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่นุแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ